สวัสดีแฟนรายการ Business Line Life ด้วยครับผม
ค่ะ
ก็ตัวตลาดหุ้นไทยนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตกันไป ภาคเช้านะครับ ภาคบ่ายเองจนถึงตอนนี้ก็ ถูกกระแทกออกมาอีกนะครับ คือประเด็นที่ตลาดโดนกระแทกออกมาในช่วง ภาคบ่ายนะครับ จนถึงสักบ่าย 3:30เนี่ย หลักๆก็เกิดจากการที่ มาตรการรัฐเนาะนะครับที่ออกมา ที่ดูอาจจะรับผลกระทบต่อหุ้นรายตัวนะครับ บาง sector เนี่ย มากขึ้นนะอย่างเช่นเรื่องตัวการลด ค่าไฟต่อหน่วยใช่ไหมครับ เดิมทีเนี่ยเราเห็นมีการ approve มาที่ 4.1 นะครับ แต่ว่าดูเหมือนวันนี้เนี่ย เขาจะปรับลงไปที่ 3.99 บาทต่อหน่วยนะครับ นั่นหมายความว่าโรงไฟฟ้าที่ ดูเหมือนน่าจะสร้างฐานได้ก็มีแรงกระแทกออกมาอีกหน่อยๆแต่ผมคิดว่าก็เป็น ปลายไม้แล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่อะ ตลาดก็ ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นสร้าง downside ให้นะครับแล้วเขาก็ต้องมีการประเมินเรื่องตัวผลกระทบต่อ earning เพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้น B.Grimm นะครับ GPSC Gulf เองเนี่ยนะครับก็ ถ่วงตลาดนะครับไหลออกมาเพิ่มเติมนะในช่วง ที่เราเทรดอยู่ตอนนี้นะครับ ขณะที่ตัวกลุ่มพลังงานเองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพมันยังทยอยออกมา ตลาดก็อาจจะกังวลหน่อยๆว่า ในกลุ่มพลังงานเองอาจจะ มีมาตรการอะไรที่มันจะกระทบหรือเปล่า ก็ในแง่ sentiment นะครับ ก็ทำให้ตัวปตท.เองก็ ไหลตรงมาตามนะครับ ลงไปอีก 2% นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ตลาดเองก็ยังเป็นลักษณะของการที่ผันผวนแล้วก็ย่ำฐานอยู่นะครับ แต่ถ้าไปดู เรื่องอื่นๆแล้วกันนะครับ คือสิ่งที่เราจะเห็นก็คือเวลามันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นเนี่ย ตลาดจะเล่นขา downside ไปก่อนนะครับ ก็คือลดความเสี่ยงโรงไฟฟ้าใช่ไหมลดความเสี่ยงของตัว energy ออกมานะครับ แต่ว่าตลาดยังไม่ได้ซื้อกลับหุ้นที่ได้ประโยชน์เลยนะครับ การที่ค่าไฟลงขาแรกก่อนค่าไฟลงเองเนี่ย จริงๆเนี่ยเป็นบวกต่อตัวพวกค้าปลีก พวก telecom นะครับ หรือแม้แต่ตัวพวกนิคมก็อาจจะได้บวกหน่อยๆนะครับแต่โดยภาพรวมเองหุ้นก็ดูเหมือนจะ <laughs> ไม่ค่อยจะดีดกันนะครับ บวกกันช่อง2ช่องนะบางตัวลงด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าตลาดเองเนี่ย ยังเล่นในขาตัว downside อยู่นะครับในภาพรวมเองก็ ยังเป็นภาพเดิมที่ผมได้เรียนเมื่อเช้านี้นะครับ ว่า บรรยากาศตลาดแบบนี้นะครับ ต้องเน้นจังหวะของการนั่งรับนะครับ เพียงแต่ว่าเซตเองนะครับ หลุดแนวรับที่ผมมองไว้เมื่อเช้านะ1530 มาหน่อยๆนะครับ โดยมีแนวรับถัดมาที่เรน1525 กับ 1520 นะครับ ก็ดู ลุ้นแถว1525 1520 แล้วกันว่าเอ๊ะเซ็ตพอประคองตัวได้ไหมนะครับ ขณะที่ตัวสัญญาณค่าเงินบาทนะครับ ล่าสุดเองเนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มที่ แข็งค่านะเทียบกับดอลลาร์หน่อยๆนะครับ แล้วก็แข็งค่าเทียบกับ สกุลเงินเอเชียอื่นๆ เป็นรองแค่ Korea Won นะครับ เงินเกาหลีเองอาจจะแข็งค่าสุดในเอเชียวันนี้นะครับ ของเราเป็นอันดับ2นะครับรองจากตัวเกาหลีนะครับเซ็ตก็พยายามประคองตัวนะ ผมก็เห็นภาพของตัว หุ้นรายตัวเองเนี่ยนะครับ วันนี้ก็จะมีแรงดึงในส่วนตัว True นะครับ โรงพยาบาลใช่ไหมครับบำรุงราษฎร์CRC นะครับปลีกก็เริ่มฟื้นๆนะครับวันก่อนลงแรง นะครับมีพวกอินทัชปสผแต่ส่วนขาบวกส่วนใหญ่มันบวก คนละช่องกันนะครับไม่ได้บวกแรงมากแต่ตัวที่มันนำลงมาก็จะเป็น Energy อย่างปตท.นะครับแล้วเดลต้าเองที่เราคุยกันภาคเช้านะครับว่าขา Semiconductor เองเนี่ยมีประเด็นเรื่องตัวการประท้วงนะครับสหภาพของยานยนต์ในอเมริกาแล้วก็การที่ TSMC เขาชะลอเรื่องตัว ออเดอร์จากลูกค้าหลักนะครับก็ทำให้ตลาดเองมองเอ๊ะขา demand มันแผ่วหรือเปล่านะครับหุ้นชิ้นส่วนอย่างเดลต้าฮาน่าเนี่ยก็พักตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับเป็นตัวถ่วงดัชนี
ค่ะ ถ้างั้นหุ้นในกลุ่มพลังงานอย่างเช่นปตท.ที่ไหลลงมาตรงนี้กลยุทธ์คืออะไรคะ
ครับ ครับปตท.จะมีฐานนะครับพี่ม่อนอยู่ที่34กับเรน33.5 นะครับคือโครงสร้างโดยรวมที่ถ้าเป็นพักลึกอันนี้คือพักลึกแล้วล่ะนะครับไม่ควรหลุดบริเวณ33.5ครับผม
30แล้วนะ
33.5ครับผม
โอเคถึง 33.5 นะคะ
ครับผม ครับครับผมนั่นเป็นแนวรับหลักเขาครับผม
ค่ะ
ครับก็ต้องรอพวกนี้นะครับให้มันพักตัวในแง่แรงขายกับลดความเสี่ยงก่อนครับผม
ได้ค่ะ ก็
ครับ
ก็แรงขายออกมาอันดับหนึ่งตอนนี้
ครับผม ส่วนตลาดวันพรุ่งนี้นะครับผมคิดว่าถ้าดูแบบนี้นะครับ ตลาดก็คง รอเฟดแล้วแหละนะครับแล้วก็พยายามที่จะดู support หลักๆแล้วกัน1520นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ แนวรับนะครับอีกแนวหนึ่ง เผื่อไว้ถ้าเกิดแบบตลาดมันเหวี่ยงมากแล้วกันนะครับก็คือ1507นะครับไม่ควรย่อหลุดนะครับ สำหรับตัว ตลาดวันพรุ่งนี้ส่วนแนวต้านนะครับก็จะใช้ ดัชนีวันนี้นะครับเป็นแนวต้านไป1540นะครับกับ1545ครับผม พี่ม่อนไม่ได้เปิดไมค์ครับ
ไม่ให้หลุด 1,500
ครับ
โอ เค
ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรละ
<laughs>
S50 ซีรีส์อยู่หลุดหรือยังคะ
S50 U23 นะครับ จริงๆก็ยังไม่หลุด934เนาะนะครับก็ใช้934เป็น stop loss นะครับด้านบนก็ที่เดิมครับบริเวณ944กับ950ครับผม
ก็หลุดทางไหนก็ไปทางนั้นแหละมั้งนะบนและล่าง
ใช่คือถ้าหลุด934ก็ต้อง stop ก่อนครับเพราะว่าเราต้องระวังแรงกระแทกต่อนะครับ สำหรับคนเล่น
อืม
TFEX เองต้องมีวินัยละนะครับแต่ถ้ายังไม่หลุดเองก็ยังยื้อได้นะครับ
อืม ค่ะได้ค่ะอันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของ S50 ซีรีส์ยูยัง936ถ้าหลุดข้างล่างก็ไปข้างล่างเลยนะ
ครับ ครับ
แต่วอลุ่ม
ทองคำ ครับ
เชิญค่ะ
ทองคำ1930เหมือนติดติดนิดหนึ่งนะครับเริ่มย่อๆแล้วก็ที่ผมได้เรียนไปนะเมื่อเช้าเกิดใคร ใครพอใจ1930ที่ผมบอกว่าเอ้ยมัน take ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ take เนี่ยนะครับก็1921 1920นะถ้าหลุดต้องล็อกกำไรนะครับผมแล้วก็การหลุด1910ไม่ดีนะครับสำหรับคนเล่นทองครับผม
ถ้าเป็นหลุด1910นี่เป็น short ไหมฮะในกรณีที่คนเทรดทางด้านฟิวเจอร์
เป็น short ได้ครับเป็น short ได้แต่ว่ามันขา long เนี่ยนะครับหลุด1920ต้องเอากำไรออกมาก่อนนะครับเพราะว่า เราได้ไป trading long แถว 1,900 นะครับมันก็ได้ gap สัก30เหรียญถ้าหลุด1920ต้องล็อกกำไรออกมาก่อนครับ
ค่ะ การปรับฐานในรอบนี้ ในแง่ภาพใหญ่ของตลาดหุ้นไทยนี้
ครับ
ถือว่าเป็นการพักฐานหรือว่าเปลี่ยนเทรนด์อะไรหรือยังคะ
จริงๆถ้าดู กราฟของตัว SET Index เองเนี่ยนะครับ มันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่ได้กลับมาเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่าการเบรกบริเวณ 1,540 ขึ้นมาเนี่ยเป็นสัญญาณบวกแล้วแต่ว่าวันนี้มันเล่นกลับมาต่ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแนวโน้มที่จะกลับเป็นขึ้นเองในระยะสั้นเองเนี่ยก็ยังไม่แข็งแรงก็ยังมีความผันผวนอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันดูเสี่ยงมากหรือยังนะครับเนื่องจากว่าผมดู เทรนด์ของตลาดเองเนี่ยนะครับถ้าดู time frame money เนี่ยนะครับถ้ามองว่าการดีดตัวขึ้นมานะครับของรอบนี้เนี่ยนะครับ เป็น แท่งเทียนมันเป็น support แล้วกันนะครับ มันจะมี support อยู่ที่ range 1,500 1,500 ที่ผมบอกไปเมื่อเช้าไอ้เมื่อกี้เนี่ยครับพี่ม่อนนะครับแถวๆ1507นะครับเป็น support หลัก ที่ถ้าลงไปก็ต้องพยายามดีดกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ระดับเดือนนะครับพี่ม่อนเดือนนี้ก็ต้องพยายามประคองตัวให้อยู่เหนือ 1,540 ให้ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมันก็ยังมีเวลาในอีกหลายวันแล้วก็ เมื่อกี้นี้นะครับ ตัวรมช.ใช่ไหมรัฐมนตรีช่วยในส่วนของตัว รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังก็มาเปรยๆในเรื่องตัว ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับว่าใน10วันข้างหน้าเนี่ยนะครับน่าจะเห็นนะครับว่าแหล่งที่มาของเงินนะครับแล้วก็วงเงินรวมเนี่ย ประมาณไหนยังไงบ้างนะครับถ้าได้สรุปตรงนั้นไปก็น่าจะมีความชัดเจนขึ้นว่าในข่าวตัว infra base ที่จะใช้นะครับในการทำ จะใช้ตัวไหนยังไงนะครับแล้วก็โปรเจกต์ที่จะแจกนะครับเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหลักที่เราต้องตามดูนะครับ2ส่วนนะครับสำหรับตัว Digital Wallet ครับผม
ค่ะตอนนี้ก็มีเป๋าตังเป๋าตุงปลอมเยอะเหมือนกันเนาะ เอออ่ะ
โอ้ไม่ใช่
ว่ากัน
<laughs> มันมีพวกที่แบบ Digital Wallet ปลอมอ่ะนะครับที่ทำเป็น
อืมมันเริ่มปลอมมาแล้ว
fake กันเข้ามาเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาให้ไปโหลดตอนนี้ยังรัฐบาลยังไม่ได้สรุปเลยนะครับก็อย่าไปโหลดกันนะครับไม่แน่ใจก็เช็คก่อนนะครับเช็คก่อนแล้วค่อย
อืม
พิจารณาแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ มิจฉาชีพก็เยอะเนาะนะครับก็ระมัดระวังกันนิดนึงครับผมครับ
ค่ะค่ะ ก็ช่วงที่ตลาดหุ้นตกโซนนี้นะฮะนักทุนในแง่การลงทุนต้องแยกเลยในแง่การลงทุนนักทุนก็ดูหุ้นใช่ไหมฮะพี่เอสแต่ในแง่เก็งกำไรก็ต้องเพลาๆมือหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับคือ trading ก็ต้องเพลาๆมือนะก็ต้องมองเป็นลักษณะตั้งรับเพื่อ รอรอบลงทุนนะครับก็จริงๆเวลาตลาดย่อๆเนี่ยก็เหมาะสำหรับการซื้อลงทุนมากกว่านะครับผม
ใช่
เพราะว่า
มันมีฮะ
มองไปปลายปีเนี่ยผมคิดว่าตลาดมีโอกาสฟื้นนะครับอย่างต่อเนื่องมากกว่าเพียงแต่ระยะเนี้ยมันรอ
อืม
confirm เรื่องต่างประเทศก็เรื่องนโยบายการเงินสหรัฐนะครับนิดนึงภายในก็
ค่ะ
ความเชื่อมั่นต่อการ boost กระตุ้นเศรษฐกิจแหละนะครับแล้วก็ในส่วนตัว ถ้าเป็นไปตามที่คิดเนี่ยทั้งในเรื่องตัวยิวสหรัฐเอ่ยนะครับทั้งในเรื่องตัวค่าเงินที่มันอ่อนค่าของเอเชียเนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นการอ่อนค่าแบบ ขาปลายอ่ะพี่มอนนึกออกใช่ไหมครับ
อืม อืม
เป็นการอ่อนแบบปลายปลาย cycle
บัตทำ อืมอืมอืม
ใกล้ๆแล้วแต่ว่าจะบอกว่ามันจะ ค่าเงินจะไปอ่อนค่าพี่ตรงไหนนะครับหรือว่ายิวจะดีไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็คิดว่าเหลื่อมตรงนี้ไม่มากนะครับเพราะว่าดูจากการที่ เทรนด์ของตัว US Bond Yield 10 ปีนะครับ US Bond Yield 10 ปี ตอนนี้ขึ้นมาที่ 4.34 4.35 เนี่ยนะครับก็ยังมีแรง กดเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็ตัว2ปีเองเนี่ยนะครับซึ่งเร่งตัวขึ้นมานะครับก็แถวๆ 5.05 ก็ยังไม่ได้แบบ เป็นไฮใหม่แต่ว่าก็เป็นโซนใกล้ๆไฮเพราะไฮเดิมมันอยู่ที่เรียนสัก 5.14 5.13 นะครับตรงนั้น นะครับคือมันขึ้นมาใกล้ๆหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวค่าเงินเนี่ยที่เราเห็นกันแหละว่าค่าเงินเอเชียทุกสกุล
ค่ะ
อ่อนค่าในเชิงเดียวกันหมดนะครับแล้วก็ทำไฮใหม่ของปีกันเป็นส่วนใหญ่ของบ้านเราก็ทำไฮใหม่ของปีไปแล้วนะครับก่อนที่จะเริ่มพักๆลงมา2วันตั้งแต่วันศุกร์กับวันนี้นะครับไฮที่ทำขึ้นไปก็ 35.84 ใช่ไหมครับวันนี้ก็แข็งลงมาหน่อยๆ 35.69 นะครับโดยภาพรวมนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นจุดที่ตลาดมัน เหวี่ยงในช่วงปลายๆนะครับแต่ว่าก็ความผันผวนก็ค่อยๆมองจังหวะและโอกาสแล้วกันนะครับค่อยๆเน้นตั้งรับครับผมครับ
ค่ะอ่ะลองดูนักทุน
ครับ
ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณเดชค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะคะ